มาเลยครับผมสามสี่ลาลาลา
นั่นไงเป้าหมายของฉันมาแล้วยิงแล้วนะ
ลาลาลา
ปัง
สมจริงมากโอ้ไม่นะย้อนเวลากลับไปเดี๋ยวนี้ ห้าชั่วโมงที่แล้ว อ๋อต้องรีบไปแล้วเดี๋ยวเขาเรียกไม่ทันโอ้ยเอ็นดูอ๋อน้องนอนน้องนอนเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอาอันนี้ไปด้วยลูกหนูเอาไปด้วยโอ้ยไม่ต้องหรอกแม่หนูเอาอันนี้ไปด้วยโอเคได้เดี๋ยวเดี๋ยวกันด้วย
โอ้ เดินทางดีๆนะลูกนะ
โอ้ ณปัจจุบัน ยังไม่ตายเรือจะเป็นพอ มาม่าโอ้โห ลำโพงยี่ห้อมาม่าสุดยอดเลยลำโพงยี่ห้อมาม่าเปิดเอาไว้ต่อไม่อยากฟังมันพูดไอเดียมันก็อยู่ดีมากเลยนะถ้างานดีอาจจะขายได้นะถ้าเขาซื้อเราก็ได้งานเลยนะเนี่ยโอ้ว่าไงครับคุณลูกค้าเติมน้ำมันพันสามครับครับพันสามนะครับโอ้แค่พันสามมันอาจจะไม่เต็มถังนะครับคุณลูกค้ามันเหลืออยู่ไม่กี่ลิตรครับแต่อันนี้ให้ดื่มทำไมให้เป็นของขวัญไงอ่ะงั้นเทคใหม่นะครับ
ปี๊บปี๊บ รับทราบ จึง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 
เชิญเลยครับสวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้เติมเท่าไหร่ดีครับเติมพันหกเลยครับครับครับผมอันนี้กาแฟออกใหม่ชื่อจีจีนะครับลองชิมได้นะครับขอบคุณครับโอ้ตัวเดียวนะครับคุณลูกค้าพันหกก็ยังไม่เต็มถังนะครับน้ำมันแพงแต่ว่าปั๊มเนี่ยงั้นเติมนี่เลยจีจีนะนะครับรับทราบครับแต่ใส่ทำไมนะ
อ่ะ ตึง ก็ไปถามเขาสิ
อันนี้ใส่ไปทำไมครับของดีๆก็ต้องไปเติมรถสิครับใส่ใส่ไปเถอะนะเฮ้ยใส่หน้าพี่ดิ กาแฟจีจี้กินแล้วคอพับหลับไม่ตื่นย้อนสถานการณ์ไปที่ปั๊มน้ำมันอีกครั้งหนึ่งนะเป็นอะไรกับปั๊มน้ำมัน
แปดแปด
โอ้สวัสดีครับคุณลูกค้าคือว่ารถของผมอ่ะมันไม่ค่อยมีเสียงเอาจากท่อเลยครับ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันไม่มีเลยครับทำไมนะอันนี้งอกระป๋องที่มันเติมรถได้หรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้นั่นสิ
ช่วยด้วยไม่ไหวละมามาก็ให้ซดไปเลย
เอาไหมเอาไหม
นี่คืองอกระป๋องยังไงล่ะครับดูสิถ้าใส่ในรถเนี่ยรถมันก็จะแบบ เลยไม่เชื่อก็ลองดูนะครับถ้าใส่เข้าไปตรงนี้โอ้ ลองไปดูครับลองไปดูครับ เบ่งเขาลูกเบ่งเบ่ง เงากระป๋องรุ่นนี้หากใส่เข้าไปในรถแล้วเครื่องจะดังเลยครับโฆษณาเนาะเราขนาดนี้ลูกค้าเขาจะชอบไหมเนี่ยเงากระป๋องแท้น้ำมันขวดแท้ต้องสีทองถ้าตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรขอเอาขนมปังมากินก่อนได้ไหมยังจะกินอีกเหรอเนี่ยกินไปเถอะไปก็ลงตัวเอา
เอาโถ
ขนมปังบาริเคเฮ้ยรอดเฉยหมอยองโหจัดเลยโอ้มาเลยเอาเลยโอ้ยเลือกกินก่อนเอามานี่อู้อู้การต่อสู้เหรอโอ้โหหนังล้มปานโอ้โหดูดีมีอะไรมาสงครามขนมปังแข็งโอ้อาจารย์หญิงอาจารย์โอ้ยเชอชีเชอเชอ
โอ้ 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 มันคือสงคราม มา
โหดูการตั้งท่าซะก่อน เอาปากกัดเลยปากกัดเลยพลังเราสูสีกันมากเลยงั้นเราเลิกสู้กันดีกว่าไหมขนมปังบาริเค แบบนี้ก็ได้เหรอ ดูของพี่ชัวดิเบียร์พวกปลาแอปเปิลวัตคือตกเพลแล้วนะบาริเคทวอช
โอ้โห
คิดได้ไง มันทำอะไรได้บ้างครับเคทวอชคือขอไปงานแฟชั่นโชว์ที่ปารีสแบบนึงนะไปไกลจังวะ น้องงาน fashion week ที่งานไม่มีของกินเลย
เงียบ
โอ้โห ใช้ได้หลายอย่างเลยเนี่ยเดี๋ยวพกพาราคาเขากินไม่ทำแบบนั้น ขนมปังบาริเคทกินแล้วฟันไม่แตกไม่รับเค็มคืน